พี่ครับ โอเลี้ยง เฝ้าบ้านนะลูกเด้อ เดี๋ยวแม่มานะลูกนะ อ้าว อ้าว น้องสมหวังกวนแล้วครับผม พี่ครับ เดี๋ยวแม่มา <laughs> โอ้ รู้ครับ รู้ แม่ไปธุระแป๊บนึงนะลูกเด้อ เข้าในเมืองแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวแม่กลับมาประมาณไม่น่าเกินเที่ยงครับผม โอเคนะ ไปโลดแม่ ชิวๆ ว่าซั่น เออ ไปโลด ผมเฝ้าบ้านได้วะเด้ เลี้ยง
พ่อไปนอกก่อนเด้อ พ่อไปนอกก่อน
มา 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 อย่าซ่า เร็วๆ มานี่
โอ้ คิดถึงเด้อ
มานี่ลูก มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ตอนนี้ตี 6 โมงนะคะ ยังมืดอยู่ เดี๋ยวแม่จะออกไปธุระก่อนเด้อ อ่ะ ดูแลบ้าน ดูแลบ้าน อ่ะ บายบายผู้บ่าว ไปธุระก่อนนะ มึงใส่เสื้อหนังแท้ <laughs> ใส่เสื้อหนังเลยเว้ย เอาละ เอาละ ลูกพี่เห่าเพื่อนสนิทแล้วครับผม <laughs> ไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่มาลูก ไป พี่โอเลี้ยงดูแลน้องนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาฝาก โอเคไหม บายบาย
Don't forget,
บายบาย บายบายค่ะ บ๊ายบาย